สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อก็สุวรรณ
สวัสดี
หงษาอีกแล้วเนาะครับเนาะ ทางช่อง YouTube ก็มีเด้อครับเด้อ <laughs> วันนี้สิสุวรรณ หงษาก็สิมาชวนกินโอ้บรรยากาศยามมื้อแลงครับหน้าบ้านเนี่ย คักขนาดเลยรถก็แล่นอยู่ฟังทั้งพู้นน่ะอู้พี่น้องเอ้ย ทุ่งนายังว่ากว้างเป็นพันๆไร่เพิ่นว่าซั่น แต่ว่าเหมือนของผู้ขาเนาะของเพิ่น <laughs> อยู่กับหลานเนาะวันนี้ก็คือเก่าเนาะพี่น้องขึ้นฮอด เห็นตำหุงนั่นยามมื้อแลงเนาะจะคักขนาดเนาะพี่น้อง
อืม
ก็ขึ้นฮอดพวกพ้นเมืองพักยาคือเก่าเนาะครับเนาะว่าสิเป็นแม่นนฝ่ายโอ้ ขึ้นฮอดกันบ่สร้างเศร้าเลย <laughs> สิเป็นคุณครูสมรเนาะ แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทองป้าถ้าใจอยากห้องให้มันจบเลยเด้มันกินใจผมผู้หายได้เพลงแล้วครับเนาะ <laughs> คุณรจนาเน่าเรื่องข่าวเรื่องหนาโรงเรียนโอ้เจ้าเก่าคนนี้มักคักหลายคนว่า ปุ้ย <laughs> มางากับหลานมาเนี่ยบอกว่าหลานว่าโอ้ยปู่ อยากออกอากาศไปทั่วโลกคุณว่า ขึ้นฮอดทั้งคุณคือสิเป็นฝรั่งเนาะโอ้ให้กำลังใจมาคักหลายทั้งอัน โปแลนด์เนาะครับเนาะอยู่โปแลนด์เพิ่นน่ะ ภาพของผู้ขาของสุวรรณที่ทำ YouTube หรือว่าลงไว้โอ้เพิ่นเอาไปแซ่เพิ่นมากคักหลายเพิ่นว่า ฟังผมออกเพิ่นออก <laughs> คุณโปแลนด์อ้าว ตำข้าวปุ้นครับตำซั่วมาเนี่ย ขึ้นฮอดพี่ฮอดน้องเนาะเอ้าบ่เว้าหลายอย่าห่างเนาะจักสิ
ลุยละ
จักสิหาค่ำบ่ สถานการณ์กล้องบ่ค่อยดีแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> เอาลุยลุยเอาลุยลุยลองดูดิ
เลยเอาน้อง
<coughs> ขึ้นฮอดพี่ฮอดน้องอะโอ้ยตำกับปุ่นเนี่ยมื้อแลงเนาะคักเนาะ โอ้
อืม อืม อืมอืมอืม
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
อืม
ฝากความคุณหอดไปหาอัน น้องอันนำไปเด้อครับเด้อหลานหรือว่าทั้งอุบลเนาะเพิ่นมาเพิ่นมักคักติดตามอยู่ว่าซั่น ขอบคุณหลายๆเด้อหล่ะเด้อ
อืม
คือหาคำของมันม่วนมาเด้อ แซ่บบ่ บางมันฟังออกข้างนอกแซ่บนอก ปู่กับหลานครับเหมือนโอ้ คุณหอดพี่หอดน้องก็ว่า แมวแปดบ่ได้มานำมือเนี่ยผม อยู่หน้าบ้านผู้ขาเนาะอยู่ข้างถนนหน้าบ้านเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้หอมนะ
อืม
แซ่บครับ
อร่อย
จวดครับจวดจวด หนองผักบุ้งยอดผักบุ้งอ่อนๆ
อืม
เราพูดว่าแซ่บต้อง
แซ่บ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 
แซ่บนะ
แซ่บอีหลี
บอกเล่าอะไรมันบอกภาษาอีสานอะไรเนาะ แซ่บๆจวดๆต้องกันหน่อยหน่อยเนาะโอ้ ก็จะไม่อยากใครเนาะ ฝากไว้ด้วยครับเรื่องทั้งสอง YouTube ด้วยครับเด้อไปติดตามไปม่วนไปซื้อน้ำกันไหนด้วยครับเด้อ เดี๋ยววันหน้าห้าไม่แล้วจะหาบ่ หอยแครงมาอันนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ย หัว กินหมดท่านหลายน้ำแซ่บหลายโอ้ ฝากความคิดฮอดไปหาแพร่หวานๆนะเด้อครับเด้อที่เป็นนครปฐมคุณอุทานเจนี่เนาะครับเนาะ อยู่ดีกินแซ่บเนาะครับเนาะเจเล็กน้ำเนาะครับเนาะ โอ้
น้อย
ปักใต้กันนั่นละปีท่านิ่นเนาะคุณบำเพ็ญคุณจุธารัตน์ คุณการดาเนาะครับเนาะ โอ้ คุณพัฒนานำ <laughs> นี่เป็นพี่น้องเนาะอันภูเก็ตเป็นว่า <laughs> บางคลิปอาจจะเบิ่งคักอัน เหลือหายเนาะมันพ่อแม่พี่น้องก็ขอโทษขออภัยนะเด้อครับ <laughs> เพราะว่าผู้ขาเป็นคนแนวนี้ นะ มาดมดูที่เป็นไง เผ็ด
เผ็ดมากอีหลี
จวดอะไรของ ตัวผู้
พูดอะไร
ตัวผู้ พี่น้องเบิ่งเพจสุวรรณเบิ่งนี่ก็โอ้คอยอยู่ดีกินแสบกันเด้อครับเด้อ มาย่ำคำมื้อนี่ แซ่บคักเนาะมื้อนี้โอ้ คือเหิงจะได้กินเนาะโอ้ กินแล้วระบายดีครับคนเนี่ย <laughs> บ่ค่อยสำบายนำแน่เนาะครับเนาะยังอาจสิแหบสิแหงแน่ คือฮอดพี่ฮอดน้องคือเก่านั่นละ ไว้เป็นน้องไม้คุณกิตนะให้แห้งใจสุริยนต์คนโก้นำเนาะโอ้ หลานมิ่นเนาะวะคักขนาดเนาะเพิ่นนี่เนาะหลานมิ่นนี่เนาะ <laughs> งามมาเป็น ดาราเลยเว้ยเพิ่นเนี่ยมึงเนาะ <laughs> เหือแบบเหือใจเนาะ
ใช่
เอาละเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะมากินให้ เบิ่งอันเล็กๆน้อยๆเพราะค่ายเกียรติเล็กๆน้อยๆเนาะ เดี๋ยววันหน้าหาใหม่ยังสิได้มาพอกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เอาทำนี่ซะก่อนน่ะข้าก็สิกิน ต่ออีกเล็กๆน้อยๆพาหลานไปอาบน้ำเนาะครับเนาะ <laughs> อยู่ดีกินแซ่บกันสุขุทุกคนเนอะแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงเลยครับเด้อครับบ๊ายบายครับ <laughs>